สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ อันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อันนี้จะเลือกไพ่ ให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ใครไม่รู้ลัคนาก็ไปสอบลัคนามาก่อนนะ แล้วก็ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาคู่กันได้นะคะในคลิปของอาจารย์นะ อ่า แล้วก็ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่มช่องนะ เป็นชื่อช่องจักษุทิพย์พิชิตกรรมนะคะ เดี๋ยวให้น้องแอดมินขึ้นไว้ แล้วก็ยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปคลิปการพยากรณ์ทั้งหมดจะไปลงที่ช่องอาจารย์จักษุทิพย์พิชิตกรรมนะคะ ส่วนช่องจักษุทิพย์พยากรณ์ก็ยังใช้อยู่นะคะ จะใช้แบบว่าเออลงเก็บความรู้ลงอะไรให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยว แล้วก็ใครที่กดติดตามแล้วนะคะห้าท่านแรกอย่าลืมบอกนะ มีมีของให้เพราะว่าปีนี้ไม่แน่ใจว่าแจกอะไรไปหรือยัง นี่ก็คือจะให้ เศียรปู่นะคะ อันนี้ไปบูชานะ อันนี้คือเอ่อเป็น เป็นของ พี่ชายนะคะ พี่ชายของอาจารย์เป็นเป็นพระนะคะอ่าก็คืออันเนี้ยท่านก็คือบูชาไว้นานแล้วอาจารย์ก็เห็นต้องนานแล้วแหละเป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเอามาแจกก็มีอยู่ จำไม่ได้ว่ามีอยู่กี่องค์นะค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ถ้าหมดแล้วก็ถ้านี้หมดก็จะแจกไปหลวงปู่ทวดนะคะ อ่ะก็ได้ใครคอมเมนต์มาใต้คลิปห้าท่านแรกนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่ากดติดตามหรือยังนะอาจารย์ก็อ่านทุกเมนต์นะคะ อืม ชาวราศีสิงห์นะคะ ดาวศุกร์นะ เจ้าเรือนการงานเนี่ยก็คือจรอยู่ในภพลาภะร่วมกับดาวพระราหูนะคะนะอยู่ในได้ตำแหน่งจุลจักรนะคะ แล้วก็มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวนะเเรื่องการงานนี่ถือว่าโอเคนะคะ ใช้ได้ คนที่ตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะ ใครที่รองานมามีปัญหาช่วงโควิดอะไรเงี้ย หลังจากนี้ก็อาจจะได้งานนะ มีโอกาสที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของเรื่องความรักอ่ะ อาจารย์จะไปเปิดไพ่ปอกให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไพ่เศียรร้อยแปดก่อนว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้เศียรที่ได้นี้เป็น เบอร์ที่สิบสี่นะคะเป็นปู่ปทุเอ้ยไม่ใช่ปู่ปทุค่ะขอโทษนะคะปู่มุจลินปู่มุจลินอ่าและอันนี้ห้าสิบสามนะคะเป็นเศียรปู่พิราบแต่อันนี้เป็นคือทำมาเป็นเศียรหน้าดำหมดเลยก็อาจจะน่ากลัวหน่อยนะแต่อาจารย์อ่ะคืออันนี้เชิญพยานของพ่อพิราบป่านะคะ ไม่รู้ว่าเห็นในคลิปจะน่ากลัวไหมนะก็ผูกผ้าสีแดงให้ท่านนะเหมือนแบบว่าถือกระบองออกป่าไปเลยอะไรประมาณนี้นะ อ่าอันนี้ก็คือตำนานเนี่ยส่วนใหญ่ปู่พิราบนี่ก็คือรู้อยู่แล้ว เอ่อเหมือนกับว่าท่านเนี่ยเป็นร่างอวตารของ องค์พระศิวะ นะองค์พระศิวะก็คืออันนี้อวตารมาถ้าคนไทยจะเรียกปู่พิราบถ้าทางอินเดียอาจจะเรียกเอ่อมันมีหลายร้อยชื่อมากอันนี้ยกตัวอย่างนะเป็นชื่อพระไพรวะ ก็คือจะเป็นปางที่แบบดุร้ายอะปางดุร้ายกินเลือดบางคนก็บูชาก็ถวายน้ำแดงท่านอะไรแบบนี้นะคะอ่าแต่ก็คือบูชาท่านนะใครที่บูชาก็จะคือแคล้วคลาด แคล้วคลาดปลอดภัยนะอ่าอาจจะดูห่ามๆดูหน่อยแต่ก็คือดูแบบมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนอันนี้เป็นปู่ชัยมงคลนะถึงบอกว่าเมื่อกี้ชาวราศีสิงห์อ่ะก็คือมีเกณฑ์ที่ดีเริ่มดีแล้วนะคะนะอ่า เอ่อชาวราศีสิงห์นะจะผ่านเขาเรียกว่า ก่อนหน้านี้ ปัญหาชีวิตจะเยอะมากมรสุมเรื่องความรักก็มีเรื่องการงานก็มี นะการงานเนี่ยอาจจะหนักหน่วงมากสำหรับชาวราศีสิงห์นะมันกราฟมันก็จะขึ้นลงขึ้นลงนี้ตลอดเลยนะคะ สิ่งที่อยากให้ชาวราศีสิงห์ดูจากหน้าไพ่นี้ก็คือปัจจุบันนี้ เรื่อยๆไปเลยนะคะอนาคตไอ้อดีตเนี่ยไม่ต้องคิดแล้ว ว่ามันผ่านอะไรมาบ้างนะเพราะว่ามันเริ่มดีแล้วเนี่ยในไพ่ชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ เมื่อกี้อย่างที่บอกคนที่ตกงานคนที่แบบว่าสาหัสมาเลยอ่ะ กำลังจะ เขาเรียกว่าอาจจะไม่ดวงขึ้นเต็มที่นะแต่มันเขาเรียกว่าดวงเนี้ยอยู่ได้ด้วยบุญคือได้ยิ่งเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระเนี่ย บุญนั้นๆจะพยุงคุณขึ้นมา ไม่ให้ตกต่ำลงไปมากหรือว่าถ้าใครตอนเนี้ยกำลังมีปัญหาเรื่องงานโดนบีบนู่นนี่นั่นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคือบุญอันเนี้ยนะที่คุณได้ทำเนี่ย ก็จะทำให้แบบว่าพยุงหนุนคุณจะผ่านพ้นไปได้นะคือมันจะมีเลิกมีจุดที่ดีอยู่ที่จะทำให้ชาวราศีสิงห์กระเตื้องขึ้นมานะช่วงประมาณแบบว่า เอ่ออาจจะไปปลายเดือนให้อดทนนิดนึงนะคะคือช่วงเนี้ยเอ่อต้นเดือนไปถึงกลางอาจจะงานหนักนิดนึง หนักเบื่อหน่ายท้อนะแต่ว่าอย่าอย่าถอยอย่าท้อแท้อะไรต่างๆนะอย่าโทษตัวเองอย่านู่นนี่นั่นนะเพราะว่าโทษไปมันไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นไปหนึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ชะตาและมันเป็นแล้วอีกส่วนนึงคือเกิดจากการกระทำของเรานะบางทีชาวราศีสิงห์ชอบเป็นคนที่แบบว่าเอ่อทำอะไรแล้วบางทีแบบว่า ไม่ยั้งคิดไม่ฉุดคิดก่อนคือเขาเรียกว่าเอ่ออาจจะมองไม่ไกลมากพอเรามองแค่ไม่กี่สเต็ปเนี่ยมันจะพลาดได้ในส่วนของเรื่องงานนะอันนี้ให้ระวังถึงแม้ว่างานจะดีงานจะไปได้นะแต่ก็ต้องระวังเรื่องการแบบว่าไม่รอบคอบ อย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆบางทีถ้ามีคนแบบว่าฉาบฉวยทำแบบสุกเอาเผากินเนี่ยไม่รอดเลยนะงานพังบอกได้เลยแล้วก็จะเกิดการเสียหายค่อนข้างเยอะนะทีนี้คือถ้าฟังอันนี้แล้วก็คือเอ่อจะต้องเตือนตัวเองเสมอนะคะไม่ว่าคนที่เป็นลูกจ้างเขาทำงานบริษัทหรือแม้กระทั่งทำธุรกิจของตัวเองคือจุดนี้จะบกพร่องไม่ได้เลยคือทุกอย่างต้องผ่านหูผ่านตาแล้วต้องมีความรอบคอบ หนึ่งถึงสิบท่องหนึ่งสิบยังไงก็ต้องอย่างนั้นไม่ให้หนึ่งกระโดดไปสามอย่างเงี้ยแล้วมาสี่แล้วมาห้าแล้วก็โดดไปเจ็ดอย่างเงี้ยนะคะคือพลาดแน่นอนแล้วพลาดเยอะด้วยนะแล้วมันจะทำให้เราท้อแท้จนถึงขั้นที่แบบว่า แบบผลมันออกมาไม่ดีอ่ะเราท้อเราก็อยากจะทิ้งงานนั้นเลยอะไรเงี้ยราศีสิงห์จะเป็นแบบนี้นะคะในช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ยเตรียมตัวเลยนะคะถ้าใครที่ดูคลิปของอาจารย์ก่อนก็ให้รู้เข้าไว้เลยยิ่งเอกสารเนี่ยให้ระวังเลยนะเอกสารหนังสือสัญญาอะไรต่างๆนานานะคะราศีสิงห์จะต้องระวัง ให้มากที่สุดนะคะแล้ว <coughs> ชาวราศีสิงห์นะบ้านช่องห้องหับจะต้องสว่างไสวนะคะแล้วเงินทองจะเข้าบ้านนะบ้านของชาวลัคนาราศีสิงห์อ่ะมันจะต้องเย็นร้อนไม่ได้นะคะเนี่ยเพราะว่า ช่วงประมาณท้ายๆปีเนี่ยนะคะอันนี้ของตัวเองได้เศียรปู่มุจลินบ้านหิ้งพระอะไรต่างๆนะอย่าให้ขาดน้ำ นะคะแล้วบ้านของชาวราศีสิงห์เนี่ยซะส่วนใหญ่บางทีอาจจะแบบ เอ่อมันจะดูเย็นๆอึมครึมชื้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือให้ทำให้มันสว่างไสวเข้าไว้บางอย่างมันแก้ไขไม่ได้ในที่ดินนั้นมันมีคนอยู่มาก่อนเราอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าแก้เคล็ดทำให้สว่างน้ำท่าไหว้พระสวดมนต์น้ำบนหิ้งพระอย่าให้ขาดนะคะคือให้ทำพวกนี้แล้วก็สวดมนต์สวดธรรมจักรบ้างอะไรบ้างนะบางคนก็บ้านบางบ้านอาจจะมีนางตะเคียน อาจจะมีคืออาจจะเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติอะไรพวกนี้อยู่ใกล้ๆบริเวณบ้านบางทีก็อาจจะมาแวะมาเยี่ยมมาเยียนเห็นเราสวดมนต์ไหว้พระอาจจะให้โชคให้ลาภก็ได้ นะหรือว่ามีอะไรแบบเนี้ยอยู่สิ่งเหนือธรรมชาติอยู่ใกล้ๆบ้านชาวราศีสิงห์อ่ะให้ขอเขาได้แต่ว่าต้องได้ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนะ อันนี้ก็คือมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภนะ ส่วนเรื่องการเงิน เรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์เนี่ย การเงินก็คือจะมีเข้ามาเรื่อยๆหลังจากนี้ก็คือจะเริ่มกระเตื้องแต่ให้เน้นถือศีลนะคะ เงินเคยพูดทุกคลิปเลยเงินกับงานมันจะมาคู่กันถ้าเกิดสมมุติว่า คุณเกิดท้อแท้คุณเกิดอยากหนีคุณเกิดอยากแบบ เหมือนอยู่ในป่าเหมือนปู่อย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนปู่พิราบแบบเนี้ย มันจะไม่ได้เงินเลยนะ เออคือจะต้องอดทนแล้วก็สู้นะเงินจะเข้ามาเรื่อยๆแต่ห้ามแบบหยุดทำงาน หยุดไม่ได้ถ้าหยุดนะมันเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าใครหยุดทำงานจะไม่ได้เงิน นะ แต่การท้อแท้เนี่ยคือจะเป็นอุปสรรคของชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมเลยจะมีอารมณ์แบบว่าอยากบวชอยากอยู่คนเดียวท้อแล้วไม่เอาดีกว่าว่ะไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือจะเกิดอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยให้นึกถึงเศียรปู่พิราบทันทีเลยแล้วบางบางอารมณ์ก็จะมีความดุ ความแบบโมโหโกธาอยากฆ่าขึ้นมาเลยแบบแบบพูดถึงใครโมโหก็แบบอยากจะกินมันเลยอยากจะแบบเอามันให้ตายอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์พวกเนี้ยมันจะเป็นอยู่ในช่วงสิงหาคมจนข้ามไปถึงประมาณกันยาเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่ดับอารมณ์ได้อาจารย์บอกทุกคลิปเราต้องสวดมนต์ไหว้พระแล้วนั่งสมาธิยิ่งใครที่แบบเหมือนเหมือนเป็นร่างเหมือนเป็นแบบว่ามีเทวดาสถิตอยู่กับตัวอะไรแบบนี้นะมันจะยิ่งเป็นเยอะ มันจะยิ่งแปรปรวนเยอะมากเลยนะคะคือให้ทำแบบเนี้ยสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วพอมันดับเริ่มดับดับได้เกณฑ์ชะตาเงินทองมันก็จะมาเรื่อยๆตามนั้นนะคะบูชาดีๆทำดีๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วในส่วนของไพ่สรุปคุณได้พระแม่อุมากับพระศิวะนะสิ่งทุกอย่างที่ชาวราศีสิงห์หวังไว้คลิปนี้จะออกก่อนเอ่อประมาณล่วงหน้าเดือนนึงหรือเดือนกว่าๆอะไรเงี้ยคุณให้รู้ไว้เลยว่างานที่คุณทำจะประสบความสำเร็จแต่คุณอย่าแบบ อย่าใจร้อนอะพูดง่ายๆอย่าท้ออย่าอะไรเงี้ยอย่าท้อแท้มันสำเร็จแน่ ทุกคนจะต้องผ่านอุปสรรคอย่างน้อยๆชาวราศีสิงห์งานดีนู่นนี่นั่นดีมันก็ต้องมีคนแบบ ตัดเก้าอี้คุณมันต้องมีคนบีบคุณเจ้านายเล่นงานบ้างโดนใส่ร้ายบ้างพวกนี้บอกได้เลยว่าเขาแพ้ภัยตัวเองไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นแพ้ภัยตัวเองคุณจะได้อยู่เหนือเขาแต่มันต้องการเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คือแล้วมันก็จะมีการท้ออะไรแบบที่บอกมาขวางเพราะฉะนั้นคือข้ามอันนี้ได้คุณประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็จะได้ทุกอย่างนะเหมือนกับ องค์พ่อองค์แม่ทั้งคู่เนี่ยจะประทานพรให้นะคะเพราะว่า คือตอนนี้ดวงยังไม่กล้าแข็งเดี๋ยวประมาณสักประมาณแบบปลายเดือนปลายเดือนไปแล้วเดือนสิงหาค่อนไปกันยาเนี่ยมันจะเริ่มมีพลังแล้วทีเนี้ยไอ้ที่แบบว่าร่างกายอ่อนเพลียนู่นนี่นั่นน่ะเหมือนท้อแท้อะไรเงี้ยหดหู่อย่างเงี้ยมันจะเริ่มมีไฟมันจะเริ่มแบบเตะปี๊บดังแล้วอะไรเงี้ยนะมันจะเริ่มมีแรงเกิดขึ้นแต่ช่วงสิงหานี่มันจะเป็นกับทุกคนนะคะแต่สวดมนต์ไหว้พระแล้วจะดีขึ้นนะมันเหมือนแรงดึงดูดอะไรบางอย่างไม่รู้ทำให้ชาวราศีสิงห์มันท้อแบบรุนแรงมากท้อจนบางทีอาจจะนั่งร้องไห้เลยก็ได้นะคะแต่ถ้าทำแบบอาจารย์บอกเนี่ยจะควบคุมได้แล้วมันจะผ่านพ้นไปกันยาก็จะเริ่มโอเคขึ้นนะคะ ในส่วนของเรื่องเอ่อ อุบัติเหตุภัยร้ายแรงต่างๆนานาไม่มีแต่จะบอกชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้ว่าอย่าเดินทางทางน้ำนะคะเสื้อสีดำห้ามใส่นะอะไรที่เป็นสีดำๆห้ามใส่ห้ามเดินทางทางน้ำเด็ดขาดเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่แบบ อาจจะเกิดแบบว่าพลัดตกน้ำหรือว่ายน้ำอยู่แล้วแบบว่าขาไปตะคริวอะไรอย่างเงี้ยนะนะสมมติให้เห็นภาพนะ มันจะเป็นประมาณนี้มันมีเกณฑ์ที่จะสำลักน้ำบอกเลยกินน้ำก็ต้องระวังนะแม้กระทั่งกินน้ำหรืออะไรพวกเนี้ย นะมันจะเหมือนลมตีขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันจะสำลักน้ำหน้าดำหน้าแดงเลยนะก็คือกินน้ำก็คือต้องมีสติถึงบอกว่าต้องสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ภาวนาไหว้พุทโธพุทโธกินน้ำก็พุทโธพุทโธกินข้าวตักข้าวก็พุทโธพุทโธเงี้ย มันจะมีสติตลอดเวลาระลึกรู้ไงพอถ้าเกิดสมมติบอกว่าสำลักน้ำอย่างเงี้ยมันจะมีสติแล้วก็จะทำให้เรารอดได้ถ้าอย่างบางคนแบบไม่มีสติกินไปกินข้าวกินอะไรไปโดยที่แบบว่า สนุกสนานไม่มีสติสตังสำลักแล้วบางทีมัน มันอาจจะแบบว่า แบบ ถึงขั้นต้องไปหาหมอหรืออะไรสักอย่างนึงอ่ะมันมันจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นบอกล่วงหน้าให้ทำแบบนี้ก็คือถ้าใครเชื่ออาจารย์ก็คือพยายามทำนะแต่มันไม่ได้เป็นทุกคนของราศีสิงห์หรอกแต่เห็นมันขึ้นมาจากหน้าไพ่นะก็เลยบอกให้นะคะนี่ด้วยความเป็นห่วงนะก็บอกให้อ่า โชคลาภก็จะมีดูแลเจ้าที่ไหว้ดีๆแล้วเดี๋ยวท่านจะให้โชคนะอาจจะเป็นบ้านเลขที่หรือเรื่องของที่บ้านอะที่เกี่ยวข้องกับคุณอะไปเลือกดูนะมันจะมีโชคอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องความรักนิดนึงนะคะในส่วนไพ่ป๊อกนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะเอ่อ เรื่องความรักนะคะคือดาวพระราหูเนี่ยกับดาวศุกร์เนี่ยจรร่วมกันอยู่ในภพลาภะนะเอ่ออันนี้คือระวังนะระวังเอ่อ เรื่องความแบบว่าลุ่มหลงอะนะคะแล้วก็เนี่ย เอ่อ ในส่วนของ เลขในส่วนของไพ่ป๊อกนี่ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวนะขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง อืมให้ระวังเรื่องรักสามเศร้าบอกเลยนะคะ เนี่ยเนี่ยราหูมาสถิตอยู่บนหัวเลย นะ เนี่ยนะคะคือให้ระวังเรื่องเขาเรียกอะไรเรื่องการสื่อสารเรื่องคำพูดกระจุกกระจิกกันนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยนะแล้วก็ เออ เขาเรียกว่าเรื่องความลุ่มหลงเกี่ยวกับเรื่องดาวพระราหูอันนี้คืออยู่บนเศียรเก้านะอยู่บนหัวตัวเองเลยนะคะคือให้ระวังให้ดีมันมีเกณฑ์น่าจะถูกจับได้ด้วยซ้ำนะคืออาจจะเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นหรือว่า อุปสรรคบางคู่เนี่ย อาจจะรักกันอยู่ดีๆเนี่ยแหละแต่มันจะมีอุปสรรคบางอย่างอาจจะเรื่องพ่อแม่กีดกันพ่อแม่ไม่ชอบเอ่อเขาไปคบมาอยู่กันทำมากินขึ้นการเงินไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็เกิดทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็อาจจะแยกทางกันนะหรือบางคู่อย่างเงี้ยคบกันไปคบมาเกิดความเบื่อหน่ายอยู่กันนานและมีลูกมีเต้าเบื่อแล้วนู่นนี่นั่นมีคนใหม่เข้ามาเงี้ยเอ่อช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยชาวราศีสิงห์จะเกิด เขาเรียกว่าความลุ่มหลงความมัวเมากิเลสตัณหาจะเกิดราคะจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาเนี่ยมากเลย แล้วมันจะอาจจะทำให้เราผิดศีลข้อสามได้แบบง่ายๆเลยมันอาจจะมีคนเข้ามาจีบมารุมมาตุ้มกันนู่นนี่นั่นแล้วก็ด้วยปัญหาเศรษฐกิจสังคมที่มันอยู่กันมากับคู่ครองคนรักเนี่ยเนี่ยมันจะเกิดความลังเลในเรื่องความรักครั้งนี้ความรักที่เราเลือกมาแล้วอะ แล้วมันจะ ทำให้เราเกิดเรื่องอื้อฉาว ในเรื่องผู้หญิงผู้ชายหรือพวกนี้นะมันจะเกิดเรื่องขึ้นนะเพราะเลขนี้มันขึ้นแล้วนะคะ อาจจะมีเกิดขึ้นก็เอ่อให้ยับยั้งชั่งใจก็แล้วกันนะคะนะผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วจะมีผู้หญิงเข้ามานะมีผู้หญิงเข้ามาเนี่ย นะทำอะไรให้นึกถึงครูบาอาจารย์ให้นึกถึง ธรรมะให้นึกถึงการสวดมนต์อะไรประมาณนี้นะแล้วมันก็จะผ่านพ้นไปได้ นะคะแต่ บางทีอ่ะบางทีบางอย่างนะเตือนกันไปแล้วกรรมมันมามันตัดกันยากนะอย่างตรงเนี้ย มันอาจจะบางคู่นะ เนี่ยอันเนี้ยจะอยู่ที่มือนะคะอาจจะเป็นผู้ชายเอาผู้ชายก่อนนะบางทีผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีผู้หญิงเข้ามานี่คือกรรมความรักมาให้เลย ดอกเดียวกันเป๊ะเลยนะคือ อาจจะกรรมความรักมาให้โดยที่เขาก็รับรู้อยู่แล้วว่าคุณมีลูกมีเมีย หรือว่าคบใครอยู่ผู้หญิงคนนี้คือจะมาเข้าแทรก ไม่ว่าจะมาจากทางเพื่อนทางงานทางอะไรก็ตามแต่นะคะอาจจะมาเข้าแทรกเลยนะเพราะว่าก็มาค่อนข้างแรงนะอันนี้คือถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วคือดูคลิปก็อย่าคิดมากอย่าไปจับผิดจนแบบแบบเดี๋ยวทะเลาะกันนะคะอาจจะแบบดูคลิปแล้วก็คือไปเฝ้าระวังเหมือนที่จะบอกทุกคลิปเลยว่าดูแล้วไปเฝ้าระวังคู่ของเราแค่นั้นเองถ้าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรมากก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมันล้ำเส้นที่เราวางไว้ก็ ก็อาจจะต้องคุยกันนะคะนิดนึง นะ ในส่วนของ ผู้หญิง นะ ก็จะมีผู้ชายเข้ามาเหมือนกันแต่ว่าอันนี้อยู่ในตำแหน่งขาตำแหน่งเท้าถ้าเป็นผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วมีผู้ชายเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีสิงห์โปรดรู้ไว้ว่าคุณเป็นแค่ของเล่นเท่านั้นจะไม่ใช่ว่าคนที่เข้ามา จะดีกว่า สามีคุณเอาพูดง่ายๆ ผู้ชายพวกนั้นหวังแค่อย่างเดียวเรื่องอื่น คือมันจะเป็นความรักที่แบบว่าหลอกๆอ่ะ ทั้งๆที่รู้ว่าเรามีมีลูกมีสามีอยู่แล้วก็อยากจะมาแจกขนมจีบแบบเนี้ยแต่ถ้าได้แล้วเขาก็ไปถ้าเขาได้เราแล้วเขาไปคือเหมือนเล่นๆหลอกๆขำๆตลกๆแล้วเราก็ไม่เราก็ไม่รู้เรื่องของเขาด้วยอ่ะเพราะว่ามีมีมีเกี่ยวกับเลขราหูเกิดขึ้นนะมันก็คือเราอาจจะลุ่มหลงมัวเมาไปกับคำหวานของเขาอะไรพวกนี้ทำให้เราไปติดใจในคำพูดมีจิตปฏิพัทธ์ต่อจิตของเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยจะทำให้เราเกิดความลุ่มหลงมัวเมาผู้ชายคนนี้มาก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 ขึ้นอะไรเงี้ยจนมันต้องไปกับเขาอะนะแต่ให้พึงรู้ไว้ถ้าเกิดสมมติมีใครเข้าเกณฑ์นี้อะนะที่ดูคลิปเนี่ยบอกไว้เลยว่าเขาไม่จริงใจกับคุณนะอ่าเพราะว่ามันมันดอกเลขมันขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ให้ดูคนที่อยู่ที่บ้านอ่ะดีที่สุดเพราะว่ามันจะมีเกณฑ์ที่เกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในเรื่องของความรักจนบางทีสิงห์เนี่ยอาจจะร้าวฉานกันครอบครัวแตกเลยก็ได้เพราะการนี้นะเพราะมีคนนอกเข้ามานะในเชิงชู้สาวนะคะส่วนในเรื่องอื่นเนี่ยก็คือไม่ไม่ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่อ๋อในส่วนของเรื่องคนโสดเนาะ อืมคนโสดก็จะมีคนเข้ามาจีบแหละนะแต่ถ้าคนโสดที่ไม่มีใครเลยไม่มีใครสนิทเลยนะถือว่าโชคดีมากในเดือนสิงหาคมนะเพราะว่าเดือนสิงหาในชาวราศีสิงห์จะเป็นยุ่งเหยิงวุ่นวายเรื่องคู่มาก นะเมมิถุนก็เหมือนกันจะเกณฑ์คล้ายๆกันเลยเกณฑ์ชะตาของสิงห์กับเมถุนน่ะเกือบจะคล้ายกันมากนั้นก็จะเอาเรื่องไม่ดีมาให้นะอันนี้ก็จะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเหมือนกันมีอุปสรรคมีอะไรพวกเนี้ยนะมันจะก็จะเข้ามาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ฝากชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้ด้วยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคนที่ดูคลิปอะนะคะเอ่อ ถ้ามีธรรมะน่ะก็จะไม่มีทางที่ทำให้เราผิดศีลเลยต่อให้จะมาแบบว่า รูปสวยรูปงามนามเพราะอะไรขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเรามีศีลนะ เรารักษาศีลน่ะ มันก็จะไม่มีทางพลาดนะเหมือนกับเหมือนพุทธองค์เห็นไหมพอใกล้จะตรัสรู้ใกล้จะสำเร็จก็จะมีพญามารมาใช่ไหมเอาผู้หญิงเอามาไล่ลำนู่นนี่นั่นมายั่วยวนอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดสมมติสิงห์ดูคลิปของอาจารย์อยู่ก็ให้นึกถึงตอนนั้นอะที่พุทธองค์เป็นแบบนั้นอะนะก็คือมีมีผู้หญิงมาไล่ลำมายั่วมีอาหารเดินองค์เอวมีหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยคือท่านก็ไม่ได้แบบว่าสนใจไงแล้วมันก็คือผ่านพ้นท่านก็สำเร็จได้จนมาสอน เราก็ต้องมาทำตามคำสอนของท่านแล้วเราก็จะ ไม่พลาดพลั้งไปแบบนั้นเหมือนกันนะคะคือคืออยากให้ทุกคนเป็นแบบนั้นเพราะว่าคือตอนนี้ทุกคนก็รู้อยู่ว่าสภาพเศรษฐกิจสังคมอะไร โรคระบาดก็มาอะไรก็มามันมีความตึงเครียดไงแล้วทีนี้หันมาเจอครอบครัวอีกอ้าวสามีเป็นอย่างนี้ภรรยาก็เป็นอย่างนี้มันมันก็เลยจะแบบว่ามันหลายๆอย่างแล้วเนาะปัจจัยของเรื่องครอบครัวนะคะอันนี้ก็ให้ให้ระวังไว้นะคะก็ประนีประนอมอะไรก็หนักหนักนิดเบาหน่อยคือคุยกันนะอย่าไปเก็บไว้ยิ่งเก็บนะมันยิ่งระเบิดนะยิ่งเก็บยิ่งจะแบบมองคู่ไม่ดีนะคะถ้ามีคนอื่นเข้ามาแล้วเก็บไม่ได้นะมีอะไรสงสัยถามแต่ว่าถามก็ต้องดูจังหวะจากคนนะไม่ใช่แบบว่าคนกลับมาจากที่ทำงานเครียดๆหน้ามึนหน้าตึงอยู่ดีก็มาโจ๊ะถามอย่างเงี้ยตีกันแน่นอนนะดูอารมณ์ดีๆนะคะแล้วค่อยๆถามนะค่อยคุยกันด้วยเหตุผลนะคะนี่คือห่วงนะสิงห์กับเมถุนนะสิงห์กับเมถุนนะ อาจารย์ห่วงมากนอกนั้นราศีอื่นเรื่องคู่ก็ไม่ได้ค่อยมีประเด็นอะไรเท่าไหร่นะคะก็ยังไงฝากคลิปของอาจารย์ไว้ด้วยนะคะมาช้าแต่ก็มานะติดนิดหน่อยนะคะเพราะว่าคือคุณแม่ผ่าตัดก็ต้องดูแลแล้วก็มาติดโควิดด้วยอะไรประมาณนี้นะคะหลังจากนี้ก็คือเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันต่อนะคะแล้วก็แนวทางการแก้ไขล่วงหน้าเนาะก็ยังไงฝากชาวราศีสิงห์ไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในเดือนกันยายนนะคะขอบคุณค่ะ